สวัสดีค่ะ จินต์จุฑา ปริปุรณะค่ะ
สวัสดีครับปวริศ พานิชกุลครับผม
สวัสดีค่ะ อมาดา ภานุมนต์วาทีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนกำเนิดวิทย์ ได้รับรางวัล Prime Minister Science Award สาขากายภาพค่ะ พวกเราทำโปรเจกต์ชื่อว่า การศึกษาแบบจำลองอิทธิพลของสนามแม่เหล็ก ต่อการเปลี่ยนแปลงพายุหมุนทรงหลายเหลี่ยมที่เกิดขึ้นบนดาวพฤหัสและดาวเสาร์โดยหลักความไม่เสถียรเชิงอุทกพลศาสตร์ค่ะ
ค่ะสำหรับประโยชน์ของโครงงานนี้นะคะ นอกจากจะเป็นการสร้างองค์ความรู้ใหม่ในสาขาดาราศาสตร์และฟิสิกส์แล้ว ยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการพยากรณ์อากาศ ในการเกิดพายุต่างๆ ได้ด้วยค่ะ
พวกผมรู้สึกตื่นเต้นและก็ภูมิใจมากๆครับผม เพราะว่าพวกเราก็ได้ทำโปรเจกต์นี้มาเป็นระยะเวลากว่า สอง ปี แล้วก็ได้ฝ่าฟันอุปสรรคมามากมายครับ แล้วก็ไปรับรางวัลมาก็เยอะ ผิดพลาดก็มากครับผม แต่ก็สุดท้ายก็สามารถทำได้จนสำเร็จครับผม ก็รู้สึกภาคภูมิใจมากๆที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ครับ
ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนกำเนิดวิทย์ค่ะ
สำหรับความประทับใจในการทำโครงงานนี้นะคะ ก็คือประทับใจในตัวเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่ร่วมกันฝ่าฟันอุปสรรค แล้วก็ทำโครงงานร่วมกันมาจนประสบความสำเร็จในวันนี้ค่ะ
ผมก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนมาเข้าร่วมงาน Prime Minister Science Award ในปีหน้าด้วยนะครับ เพราะผมเชื่อว่าน้องๆทุกคนจะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ รวมถึงได้รับ connection จากนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์คนอื่นๆด้วยครับ แล้วก็จะได้รับสิ่งตอบแทนกับความภาคภูมิใจของน้องๆ และก็ความเหนื่อยยากของน้องๆเป็นรางวัลนะครับผม